ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ฮึดขึ้นสู้ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเจอโควิดแบบนี้อยู่ ผมนะครับอยากให้ทุกคนฮึดขึ้นสู้ผมเองก็ล้มหลายครั้งครับล้มแล้วล้มอีกนะครับ กว่าจะยืนได้ ผมก็ไม่เคยถอดใจแล้วยิ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้ สิ่งที่มันเกิดมาสองปีมันทำให้ผมเกิดพลังงานจากข้างในตัวเองครับให้กำลังใจตัวเองตลอดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับเชื่อผมครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ผลให้ผมคอยให้กำลังใจภรรยาและพนักงานและคนข้างๆเสมอ อยากให้ทุกคนสู้นะครับ พื้นเพเดิมเป็นคนนครพนม ตัดสินใจมาอยู่อุดรธานีได้ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ชวนภรรยามาทำธุรกิจที่นี่ ตอนที่มาใหม่ๆนะครับเราก็คิดว่าเราจะมาเหมางานรับเหมางานรับจ้างทำงานนั่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับหรือสร้างอนาคตแบบในทิศทางที่เราคิดว่า ก็ทำ ตามฉบับของการคาดหวังว่าต้องมีผลกำไรมากมาย แต่พอนานวันเข้าทำไปมากขึ้นนะครับ มาอยู่อุดรเนี่ยเลยเล็งเห็นว่าเมืองอุดรเนี่ยเป็นเมืองผ้าไหมเป็นเมืองผ้าขิดนะครับ เราจะทำยังไงให้ธุรกิจมันเติบโตได้ วันหนึ่งครับผมเลยได้แรงบันดาลใจจาก ศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่อง ได้นำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ครั้งแรกเราเปิดร้านชื่ออ้วนกลมแฮปปี้อาร์ตอยู่ในใจกลางเมืองอุดรธานีนะครับ เปิดได้ไม่นานคุณสุรชัยเดชศิริดม คุณพ่อของภรรยาผมท่านก็เรียกไปพบครับ ท่านก็บอกว่าอยากให้ผมนะครับ นำศิลปะและความรู้รอบตัวความรู้มากมายที่เกี่ยวกับงานศิลปะงานออกแบบนะครับงานวาดภาพมาช่วยชุมชน นั่นเป็นบทบทเริ่มต้นของอ้วนกลมแฮปปี้อาร์ต ทำงานได้สักพักหนึ่งก็หันหน้าเข้ามาสู่เรื่องสิ่งทอแล้วก็เริ่มย้อมผ้า ช่วงแรกเล็งเห็นว่าการย้อมผ้าเนี่ย ถ้าย้อมเหมือน คนเก่าๆคนก่อนๆเนี่ยโอกาสโตในวงการธุรกิจสิ่งทอหรือวงการ วงการธุรกิจสิ่งทอหรือวงการ ทอผ้านี่นะครับผมว่าไม่โตแน่นอนเผลอๆจะพาภรรยาพาลูกน้องนะครับพาพนักงานทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ล่มกันหมด ผมก็เลยคุยกับภรรยานะครับและภรรยาก็บอกว่า คนที่สร้างแรงบันดาลใจเราคือใครผมเลยบอกว่าพระนายหลวงนะครับ ศาสตร์พระราชาของนายหลวงเศรษฐกิจแบบพอเพียงนี่เหมาะมากเลย เราจึงตัดสินใจหาซื้อที่ทางครับและทำศูนย์การเรียนรู้ ผ่านไปเกือบหนึ่งปีนะครับที่เราอยู่อุดรธานีและเราหันหน้ามาจับงานสิ่งทอ ตอนนั้นบอกตรงครับว่าเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายเลย แต่สุดท้ายผมก็ได้คุณยายนะครับคุณยายพรหมจันทร์ปราบวิชัยซึ่งเป็นยายแท้ๆของผมนะครับท่านก็สอนการก่อหม้อคาม ท่านก็สอนการก่อหม้อคามนะครับแล้วก็บอกผมว่า คุณเรานะฮะ เราต้องหานวัตกรรมของเราเองสิ่งที่เป็นของเราเอง ไม่นานนะครับผมก็ลงมาคุกคีกับเรื่องหม้อคามแล้วก็ ทำนวัตกรรมต่างๆขึ้นมาหลังจากนั้นเมื่อเรามาก่อตั้งเป็นอ้วนกลมแฮปปี้ฟาร์ม ไม่ได้อยู่ในเมืองแล้วนะครับเรามาอยู่ที่บ้านตาดนะครับ เราก็มาพัฒนาสิ่งต่างๆที่นี่และเราใช้ชื่ออ้วนกลมแฮปปี้ฟาร์มว่าศูนย์การเรียนรู้การสร้างกระบวนการจัดการ วัตถุดิบเพื่อนวัตกรรมชุมชนนะครับที่นี่เราเกิดความหลากหลายมากมายเลยนะครับที่สำคัญครับมันเป็นขุมพลังงานจากดวงใจนะครับจากข้างในที่ออกมาถึงผู้คนมากมาย สี่ห้า ปีที่ผ่านมาที่เรามาอยู่บ้านตาดนะครับ ผมได้สอนไปมาก มากแล้วก็เกิดไอเดียมากมายที่จะสามารถขับเคลื่อนเชื่อมร้อยเครือข่ายต่างๆชุมชนต่างๆ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ฮึดขึ้นสู้ ในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเจอโควิดแบบนี้อยู่ ผมนะครับอยากให้ทุกคนฮึดขึ้นสู้ผมเองก็ล้มหลายครั้งครับล้มแล้วล้มอีกนะครับ กว่าจะยืนได้ ผมก็ไม่เคยถอดใจแล้วยิ่งในสถานการณ์โควิดแบบนี้ สิ่งที่มันเกิดมาสองปีมันทำให้ผมเกิดพลังงานจากข้างในตัวเองครับให้กำลังใจตัวเองตลอดว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับเชื่อผมครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ผมให้ผมคอยให้กำลังใจภรรยาและพนักงานและคนข้างๆเสมอ อยากให้ทุกคนสู้นะครับ